ติดแล้ว
เนี่ยกิ๊บเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดสวย
คล้ายๆว่าเอ้ยอันนี้เพิ่งมานะเพิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะมาอันนั้นยังไม่เจอเลย
สวยงาม นี่นะฮะ เอี่ยมเลยเนี่ยโอ้โหนี่ สดสดร้อนๆ
เพิ่งมาใหม่เลยอันนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับพี่แลนนะฮะ นี่นะฮะ จาก Land Bike นะฮะวันนี้เราจะมาดูแบบมีรถแบบเด็ดๆสวยๆ มาลงใหม่นี่ที่เห็นอยู่นะฮะ <coughs> เราลองดูสัก2 คัน 3 คันนะพี่ เอาให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะฮะ สนใจมาดูได้เลยเป็นตัวอย่างนะฮะเด็ดวันนี้ก็มีนะเคยมาลงเด็ดวันนี้เยอะ อันนี้แบบเบาๆเลยนะฮะ นะแล้วก็ไอ้นี่คันหนึ่งนะโอ้โหแบบ
อันเนี้ยคันเนี้ยผมชอบ
ให้ดูเลยนะฮะ
คันเนี้ยผมชอบ
โบมา
ชอบ
ชอบใช่ไหม เราจะให้ดูนะฮะ ใครที่สายแบบว่า สายหมอบนะ
สายหมอบสายเลสซิ่ง
รีวิวเองเลยพี่ก็
นี่นะฮะเป็นไงพี่ไอ้นี้เป็นอะไรนะสเปคเป็นยังไงมั่ง3 คันเนี่ย
ไม่ในสามคันเนี้ยพี่ชอบคันไหนเอาเจ้าของร้านนะเจ้าของ
ที่ สามคันมันก็
มาอันนี้คือมาใหม่เลยนะ3
สไตล์
คันนี้
ถ้าพูดถึงแบรนด์นะตัวนี้น่าจะเป็น
ฮะ
ที่รู้จักกับลาเล่มันเป็นแบรนด์
อังกฤษ
ลาเล่
เก่าแก่แบรนด์อังกฤษไง
ของอังกฤษนะฮะ
ลาเล่
นี่นะ
แต่ว่าชุดขับก็เป็น105จะเป็นตัวเก่าอยู่แต่ว่าตัวนี้ก็ปีก็น่าจะเก่านิดนึงนะครับยังไม่ซ่อนสายเลยตัวนี้แต่ว่าสภาพรวมๆโอเคตัวนี้
ฮะ ทั้ง
สภาพสวยเป็นเฟรมคาร์บอน
ของอันนี้เฟรมคาร์บอนเลย
นะครับตัวนี้เนี่ย
โอ้โห
ตัวนี้ก็ชุดขับ 105 10 speed แต่ว่ายังเป็นตัวเก่าอยู่
105 เป็น groupset
เต็มครบเลยเต็มครบตัวนี้เต็มครบ
เต็มกรุ๊ปเลยคันนี้
สภาพดีเลยสภาพ
นี่นะฮะ
ถือว่า 90% ได้ครับ
โอ้โหขาวเป็นมุกเลยนะ
ครับ 90% ได้
ดูสวยงามนี่นะฮะ
ดูแฮนด์ก็ยังสวยเลย
ใช่ นี่นะ
ผ้าพันแฮนด์อ่ะ ผ้าพันแฮนด์ชุดขับ
นี่โอ้โหนี่
ใครที่หาสภาพที่สวยเลี่ยมๆอย่างนี้รีบเลยครับตัวนี้เนี่ยรีบเลยเพราะสภาพมันสวยมาก
นี่นะฮะ105
105เต็มปุ๊บ โอ้ลาเล่
นี่นะฮะ โอ้คันนี้ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ตัวนี้ 20,000 ไปๆครับ
20,000 ปลายๆ
ครับผม
โอเค มาคุยกันได้
อยากได้ถูกเดี๋ยวโทรมา เดี๋ยวจัดพิเศษให้
นี่นะฮะลายเล่นี่ผมถ่ายให้ดูนะชุดขับ105 groupset เลยนะ จานหน้าจานหลังเนี่ย กี่ speed ครับพี่
ตัวนี้10ครับ10 คูณ 2
10 นะ 10 คูณ 2ต่อไปอีกคันหนึ่งคันกลางนี้
ตัวนี้ KNS ตัวนี้ก็ไม่เคยเข้าร้านสักทีเลยคันนี้หายากเหมือนกัน
กูคันกลาง คันแรก
เป็นคันแรกที่เคยเข้าร้านตัวนี้
ของ KH
KHF แบรนด์อเมริกา
นะ KH แบรนด์อเมริกานะฮะ
ครับตัวนี้น่าจะผลิตไต้หวันเลยตัวนี้น่าจะนะ
ฮะ นี่เป็นคาร์บอนเลยไหมพี่
คาร์บอนครับคาร์บอน
ทั้งคันเลยนะ
คาร์บอนผสมอลูที่น่าจะเป็นอลูตรงกลางนี้น่าจะอลู
อ๋อ
แต่น้ำหนักเบาประมาณสัก7 โลกว่าน่าจะได้ประมาณนี้ตัวนี้น่า7 โลกว่า
7 โลกว่า
ครับ
ชุดขับเป็น
ตัวนี้มีทุกขับผสม shifter เป็น
ฮะ
Dura-Ace
shifter เป็น Dura-Ace เลย
Dura-Ace แต่ดูก็ปีเก่านิดนึงนะ
ฮะโอ้โห Dura-Ace
Dura-Ace ผสม Ultegra ผสม Ultegra
ขาเบรกเป็น Ultegra
Ultegra
นะฮะ จานหน้า
จานหน้าก็เป็น
สับจาน
ธรรมดา Shimano Shimano ธรรมดา ตัวนี้ตีนผี
เป็น Ultegra นะสับจาน Ultegra แต่ว่า
ตีนผี Dura-Ace
ตีนผีเป็น Dura-Ace โอ้โหนี่ละเอียดยิบเลยนะฮะ
เฟืองน่าจะ Dura-Ace เหมือนกันเฟืองน่าจะ Dura-Ace เฟือง
เฟือง Dura-Ace เหมือนกันกี่ speed ท่านเนี่ย
ตัวนี้10ครับ10
10 speed
ตัวนี้ได้ล้ออเมริกันคลาสสิกดีมากตัวนี้เนี่ย
อเมริกันคลาสสิก
ครับของอเมริกา
ฮะ นี่นะฮะโอ้โหใครมาดูได้เลยนะฮะ
หลักอานก็คาร์บอน
หลังอานคาร์บอน นี่คันนี้ค่าตัวเท่าไหร่พี่
20,000 ปลายๆเหมือนกันครับ
20,000 ปลายๆเหมือนกันโอเคอันนี้พามาดูรถประมาณ
ครับ
เกือบ 30,000 แล้วกันนะ
ครับครับ
โอ้โหนี่อันนี้มี
ว้าวเดี๋ยวขึ้นเลย
speed อยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
ตรงนี้บอกเกียร์
ไอ้ ไม่แน่ใจ
นี่
น่าจะใช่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 
ใช่ด้วยโอ้โหบอกเกียร์
เออใช่ใช่ใช่
นี่นะฮะคาร์บอนอันนี้ก็คาร์บอนนะเต็มอะไรพวกนี้แฮนด์คาร์บอนหมดเลย
แฮนด์คาร์บอนแฮนด์คาร์บอน
โอ้โห ตีว่า 20,000 ปลายๆนะ แล้วลองดูอีกคันหนึ่งหาลูกค้าเข้าได้ไหมพี่
ไม่เป็นไร พวกกัน
อันนี้คันหนึ่งนะฮะโบมา
พวกกัน ไอ้อันนี้เฟรมคาร์บอนหลักคาร์บอนทั้งคันเลยล้อก็คาร์บอนตัวนี้
อันนี้คาร์บอนทั้งคันล้อคาร์บอนด้วย
ครับ แล้วคาร์บอนด้วย
นี่นะฮะ
เป็นโม่ ระบบแก๊สแม็กเลย
โอ้โห นี่
แต่ก็เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนที่โม่ได้
สวยงาม โบมานี่ของที่ไหนพี่
ผมยังไม่แน่ใจเพราะว่าเคยเข้าร้านครั้งแรกเลยโบมาเนี่ย
โบมาทาง
ฟังชื่อน่าจะอิตาลีหรือเปล่าผมว่าไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ
อิตาลีนะ เมืองโบมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจจะนะ
โอ้แต่เฟืองนี้แบบดังสนั่นเลยนะสวยงามล้อคาร์บอนเลยนะ
คาร์บอนครับ
นี่นะฮะ
ตัวนี้ก็เป็น Ultegra เต็มคุก
ชุดขับ groupset เลย
ครับลุกเส้นเลย
โอ้ Ultegra เลยนะ Ultegra groupset เลยกี่
แต่เป็นปีเก่า หน่อย
speed ครับ
10ครับ10ครับ
10 speed นะโอ้ดูจานหน้านะฮะโบมา นี่นะฮะ รีบมาเลยนะฮะรีบมาเลยของดีมีน้อยแล้วก็หมดเร็ว
ตัวนี้เปิดไว้32,000
32,000
ถ้าอยากได้คิด พิเศษบอกว่ามาจาก
เดี๋ยวพิเศษ
dadmom คิดไม่ถึง30,000
คิดไปถึง 30,000 3 คันรวมกันโอเคเลยไม่ถึงแสน
ไม่ถึง
<laughs> โอ้ผมว่าได้เลยนะ นี่นะฮะจัดส่งทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
นะ
ต่างประเทศก็ส่งได้
ต่างประเทศโอ้ยส่งได้ด้วยเหรอ
ส่งได้ส่งได้
มันไม่แพงเหรอค่าส่ง
รถนี้ ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพง
เวียดนามสิงคโปร์ มาเล ส่งอยู่ที่
คนไทยที่ดูคลิปผมอยู่ต่างประเทศ
เออ
ทักมาได้เลย
ครับพม่าก็ส่ง
Land Bike นะส่งได้นะฮะ
<laughs> ครับ
ส่งให้ถึงที่บ้านเลยใช่ไหมต่างประเทศ
ถึงที่บ้านเลยถึงที่บ้านเลยถึงที่บ้านเลย
ส่งที่บ้านเลยนะไม่ใช่ส่งถึงอะไรกรมศุลหรืออะไรพวกนี้
มันเป็นเขารับรอรับที่บ้านได้เลย
รอรับที่บ้านต่างประเทศสิงคโปร์อะไร
รอรับที่บ้านได้เลย ครับ
ไอเอเชียเนี่ย
ครับ
ถึงเลย
ถึงเลยถึงเลย
โอ้โห
เคยส่งมาแล้ว
แต่ว่าค่าส่งอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ส่งต้องคุยกันอีกทีนึงว่ายังไง
เดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะทักไลน์ได้เลย
ครับครับ
นะฮะ3 คันนะไอ้นี้ที่เอามาให้ดูคือเด็ดๆนะฮะ เด็ดๆตอนนี้แล้วยังมีเด็ดวันนี้เยอะ แล้วก็ทำแบบทั่วๆไปก็มีนะไฮบริดเสือหมอบเสือภูเขาแม่บ้านเข้ามาเยอะเลย
เยอะเยอะครับไม่บ้านมีแต่เกรดแบบเกรด
เข้ามาใหม่โอ้โห
A บวก
A บวก
3A เลย 3A เลย เกรด 3A เลย
ก็คือพร้อมใช้เลยใช้ได้นานเลย
พร้อมใช้ ครับ เพราะสภาพรถไม่ได้แบบไม่ต้องทำสีไม่ต้องอะไรเลยสภาพแบบ เดิมแบบสภาพ 85% ขึ้นไปอ่ะสภาพแม่บ้านนะครับ
ฮะ ฮะ
รถสภาพสวย
ประมาณเท่าไหร่พี่แม่บ้านเฉลี่ย
แม่บ้านก็ แล้วแต่สภาพมันตั้งแต่ประมาณ2ถ้าทำเสร็จนะ
เอาแบบ อ่า
ทำเสร็จนะมีเกียร์เนี่ยเอา
อ่า
2,500 อย่างต่ำๆอยู่ประมาณ 2,500 2,500 3,000 กว่าๆครับแต่สภาพนี่เราลองสภาพเลี่ยม
อ๋อ 2,500โอเคเลย พร้อมใช้
พร้อมใช้ตะกร้าเตนเลสตะกร้าเตนเลสทุกคัน
ตั้งเกียร์อะไรให้หมดเลย เตเลตหมดเลย
ตัวนี้ก็ส่งทั่วประเทศได้
ส่งทั่วประเทศ
ส่งประเทศได้
มีค่าส่งนิดหน่อย
ค่าส่งก็
จากจักรยานมานิดเดียว
ใช่ใช่นิดเดียวครับค่าส่งไม่แพง
นะฮะถ้ากรุงเทพปริมณฑลมาดูได้เลย
มาดูได้ใกล้ๆ
นะอยู่ที่ Land Bike นะเดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้ที่พุทธมณฑลสาย6นะฮะแล้วก็ทักเฟซพี่ได้เลยนะ
ได้ได้ครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวผมไปถ่ายหน้าร้านให้ดู ทักเฟซได้เลยนะฮะแล้วก็ทัก คุยกับกันในเฟซได้เลยนะฮะ สมร ศรีลาล้อมนะฮะตรงนี้ Facebook นี่นะฮะเบอร์โทร add ไลน์ได้ทุกอย่างนะฮะ ทางช่องทางไหนได้ทุกอย่างนะฮะ นี่ฮะ Land Bike เบอร์โทรโทรมาคุยได้เลยต่อรองราคาได้เลยนะฮะ เต็มที่3 คันนะฮะ3 คัน3 แบบ เป็นเสือหมอบ racing นะฮะสุดยอด ตอนนี้นะฮะ มาดูได้เลย แล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีหลักหมื่นก็มีนะฮะอีกหลายคันตรงนี้นะฮะมาดูได้เลยไม่ใช่หลักหมื่นอย่างเดียวนะหลักหลายหมื่นก็มีนะ หมื่นนิดๆก็มีนะฮะ เนี่ยข้างในนี้ก็เยอะนะฮะหรือว่าจะเป็นเสือหมอบวินเทจอีกเยอะเลย
เอาเงินสดได้ไหมครับ
นะฮะ นี่นะ Cannondale ตัวนี้ Cannondale นะฮะ นี่นะฮะแบตสเปคธรรมดาทั่วๆไปก็มีนะฮะแบตรถยี่ห้อแบรนด์เนี่ยสกอตอย่างเงี้ย Archer นะฮะเฟล เนี่ย Corratec นะฮะ Cannondale ก็คือ แล้วแต่งบประมาณเลยฮะใจแอนนี่ฮะเยอะเลยนะฮะมาดูได้เลยนะ เปิดทุกวันนะฮะ8 โมงถึง5 โมงเย็น เราก็จะมาเอารถที่นี่ไปขี่ test ได้อยู่เรื่อยๆนะฮะติดตามชมคลิปของเราได้เลยนะฮะ แต่ละคันนี่แบบโอ้โห นี่นะฮะ เฟี้ยวเลยนะฮะ นะเสือ ภูเขาก็มีนะฮะสายเสือภูเขา เนี่ยคันนี้ผมก็ไปลองขี่มานะฮะเมื่อกี้สุดยอดเลยนะ
ลองมาแล้ว test มาแล้ว
ใช้ได้นะฮะ test ได้เลยโอเคเลยปั่น
นี่ test มาแล้ว
ตามเขาทัน ไฮบริดตามเสือภูเขานะฮะวันนี้
<laughs> ตามเสือหมอบได้เลย
ใช่ตามเสือหมอบไม่ใช่เสือภูเขาตามเสือหมอบเสือหมอบ
ตามเสือหมอบได้เลย
วันนี้เขาเสือหมอบกัน4คัน นะ
อันนี้ตามสบายสบาย
สบายสบายฮะ
แบบไม่เหนื่อย
ฮะเหนื่อย
<laughs>
เหนื่อยมีบางช่วงตามไม่ทันนะ
ถ้าไม่เหนื่อยก็
เหนื่อยฮะเหนื่อยมากด้วย ไปโอเค นี่นะฮะใครสนใจมาชมได้เลยนะมีให้เลือกเยอะนะฮะที่ Land Bike เสือหมอบเสือภูเขาผีเสื้อตกใจเสือหมอบเสือภูเขาไฮบริด นะรถแม่บ้านรถพับมีทุกอย่างนะฮะที่คุณต้องการอยู่ที่นี่แล้ว